เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Portal 2 นั่นเองนะครับ เรามาต่อกันกับ part ที่แล้วเลยครับ หลังจากที่เราได้อ่าขึ้นลิฟต์มานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบททดสอบที่ เก้า นะครับ รู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกิน ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเสื้อยังใส่ตัวนี้อยู่ เพราะว่า <laughs> cast ต่อจาก Dead Island นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาโง่โชว์กล้องหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้โห ตอนนี้เราต้องไปตามทาง อันนี้มันบอกว่าอะไรเนี่ย remember ให้ใช้ไอ้ที่วาร์ปนี่เหรอ โอ้ ตรงนี้ไม่สามารถเอาของเข้าได้ หืม พื้นเสียงแปลกๆ นี่เหรอเจลยืดหยุ่นที่มันบอกนะครับ โอ้ นี่หรือ แสดงว่าสามารถกระโดดได้ดิ ไหนดูดิ นอ เจลยืดหยุ่นจริงด้วยครับ โอ้โห ต้องไขปริศนาด้วยนะ อืม ข้างบน โอเค ลองเข้าไปดูนะครับ ชึบ เอ่อ เหยียบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ประตูก็สามารถเปิดได้ใช่ไหม นี่อะไรอะ ถ้าเรากระโดดจากตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ อ๋อ โอเค เราต้องมากดปุ่มก่อน กดปุ่มปุ๊บ จะมีลูกบาศก์เด้งออกมา อ๋อ แล้วก็เอาลูกบาศก์ไปไว้ตรงนู้น ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ จึ๊บ โอเค ได้แล้ว นี่ไง เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ ดึง
The lab boys just informed me that I should not have mentioned the control group.
พวกเด็กๆห้องแลบแจ้งให้ ฉันทราบว่าฉันไม่ควร จะพูดถึงกลุ่มควบคุมพวกเขาน่าจะบอก
They're telling me I ought to stop making these pre-recorded messages.
ฉันว่าน่า เลิกอัดข้อความล่วงหน้านี้ได้แล้ว
That gave me an idea. Make more pre-recorded messages.
นั่นทำให้ฉันได้ไอเดีย
I pay the bills here, I can talk about the control group all damn day.
ทำบันทึก ข้อความให้มากกว่านี้ ฉันเป็นคนจ่ายเงินที่นี่นะ อ้าว อะไรวะเนี่ย <laughs> Next test อ๋อ การทดสอบต่อไปนะครับ ทางมันขาดนี่จะไปไงวะ หรือว่ามันมีเจลยืดหยุ่น ไม่มีเว้ย อืม ไปยังไงดีวะเนี่ย โอ้ ตรงนี้ ผ่านไม่ได้ ยังไงดีวะเนี่ย โอเค เมื่อกี้เราออกมาจากตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ไปได้เว้ย เอ๊ะ มีไหม ไม่มี หาทางนะครับ อืม ข้างบนนั้นไปได้ไหม ไม่ได้ โอเค ต้องใช้ความคิด อ๋อ ข้างบน เห็นแล้ว อุ๊ย ยิงผิด ไปแล้วครับ โอเค คราวนี้ก็ไปทางนี้ใช่ไหม อ่า มีบันได
This next test, we put nanoparticles in the gel.
เออ สำหรับการ ทดสอบต่อไปเราจะใช้ อ่า อะไรเนี่ยใส่
In layman's terms, that's a billions of gizmos that are going to travel into your bloodstream and poke experimental genes and R N A molecules and so forth into your tumors.
อนุภาพนาโนเข้าไปในเจ ลถ้าจะพูดแบบ อย่างนี้ก็ คือเจ้าตัวจิ๋ว นับล้านตัวกำลังเดินทางเข้าไปในแส กระแสเลือดของคุณ แล้วก็ปั๊มเอายีนทดลอง โมเลกุล
So maybe you don't have any tumors.
ออกมาแล้ว
Well, don't worry.
คุณอาจจะยังไม่มีเนื้อร้ายในตอนนี้ เอาละไม่ต้องเป็นห่วงถ้าคุณนั่งบน
A folding chair in the lobby and weren't wearing lead underpants, we took care of that.
เก้าอี้พับในห้องโถง แล้ว ไม่ได้ใส่กางเกงในทำจากตะกั่วแล้วก็ โอ้โห อาจจะเป็นมะเร็งได้ใช่ไหม โอ้ โอ้คราวนี้มีรางเลื่อนด้วยนะครับ ฮึบ นี่ไง เจลยืดหยุ่น และให้เราทำอะไรเอ่ย ใช้ความคิดอีกแล้ว รู้สึกจะเป็นอย่างนี้แน่เลย อืม ยังไงวะเนี่ย โคตรลึกลับซับซ้อนนะครับ เริ่มเครียดแล้ว <laughs> เริ่มเครียดเพราะว่าเริ่มโง่ เออ ขึ้นไปก่อน เหยียบตรงนี้ อืม ตรงนี้กระโดดไปได้ไหม โดดไม่ถึงว่ะ ตรงนี้ก็ยิงไม่ได้ โอ้ อ๋อ นี่เหรอ ปะโถ เพิ่งเห็นว่ามันมีนี่นะครับ โอเค ได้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  ปึ๊บ เอาละ เอ้ย อย่าเพิ่ง ปะโถ มันยังไม่มาเลย เอาใหม่ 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 โอเค เราจะค่อยๆ ไปนะครับ มองดีๆ ถ้าไอ้นั่นมันเคลื่อนมาเมื่อไหร่เราก็ค่อยลงไปนะครับ อ่า ตอนนี้แหละ เออ เรียบร้อยครับ ได้ลูกบาศก์แล้ว แหม โง่ตั้งนาน ก็ว่าอะไร คราวนี้ก็ เด้งดึง ดึง โอเค เฮ้ย อย่าพึ่ง วางไว้นี่ จึ๊บ วางไว้เลย ยิงตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ยิงตรงนี้ก่อน เอ่อ ยังไงดีวะ ก็คือ ต้องพุ่งไปตรงนู้นเหรอ อย่างนี้มันไปไม่ได้แน่นอน อ๋อ กระโดดไปได้ เฮ้ย ชึบ โอ้โหย เรียบร้อยครับ นี่เหยียบปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น ข้างบนจะมา อ๋อ แต่มาตรงนี้มันมี เครื่องสลายมวลสาร แสดงว่าเราต้อง ไปเอาของในนี้ เฮ้ย เอ้ย เออ ตาย <laughs> คนโง่ กลับมาห้องเดิมนะครับ <laughs> อย่างนี้ อย่างนี้ อ๋อ เด้งไปได้เว้ย แน่ มีอย่างนี้ด้วย โอ้โห เคลื่อนที่สนุกมากครับ ปึ๊บ ค่อยๆเด้งไปนะครับ อื้อหือ เป็นการเคลื่อนที่ที่ ยากลำบากเหลือเกิน <laughs> เจลยืดหยุ่น โอเค เรียบร้อย เราจะหยิบอันนี้แล้วก็ ไปกันต่อเลยครับ ง่ายๆ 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 โอเค หยิบ แล้วก็วาง จากนั้นก็จะขึ้นไปทางออกตรงนู้น ดูแล อย่างนี้ไง เฮ้ย โอเค เฮ้ย ถึงไหม ถึงสิ เรียบร้อย โอ้โห
Oh, in case you got covered in that repulsion gel, here's some advice the lab boys gave me.
โอ้ในกรณีที่ คุณถูกเคลือบ ด้วยเจลยืดหยุ่นแล้วก็นี่เป็นคำแนะนำ
Do not get covered in the repulsion gel.
อย่าถูกเคลือบโดยเจล ยืดหยุ่น
We haven't entirely nailed down what element it is yet,
เรายังไม่ สามารถยืนยันองค์ ประกอบของมันได้ทั้งหมดหรอกนะ
but I'll tell you this, it's a lively one,
แต่ฉันบอกให้มันดูมีชีวิต
and it does not like the human skeleton.
มาก แล้วมันไม่ชอบกระดูกมนุษย์ โอ้โห แสดงว่า <laughs> แม่งละลายกระดูกมนุษย์ได้แน่เลย ไปแล้วครับ ไปชั้นต่อไป อ๋อ ขึ้นข้างบนเว้ย โอเคเลยแหละอย่างงี้ อืม มันไม่ตัดฉากด้วยนะ เอาตัดฉากแล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็มาอีกชั้นแล้วนะครับ
All these science spheres are made of asbestos, by the way.
ศูนย์วิทยาศาสตร์ ทรงกลมพวกนี้ทำมาจากแร่ใยหิน
Keeps out the rats.
อย่างไรก็ตาม
Let us know if you feel a shortness of breath, a persistent dry cough, or your heart stopping,
อย่าให้หนูเข้าใกล้ล่ะ แจ้งให้พวกเขาทราบด้วย ถ้าคุณรู้สึก หาย
because that's not part of the test.
หาย อะไรเนี่ยหายขัดติดใจไอแห้งๆข่าวดี
That's asbestos. Good news is the lab boys say the symptoms of asbestos poisoning show a median latency of forty-four point six years.
คือเด็กในห้อง ปฏิบัติการบอกว่าอาการของพิษแร่ใยหินจะ แสดงอาการ ภายในสี่สิบ
So if you're thirty or older, you're laughing.
หกจุดหกปี ดังนั้นถ้าคุณ อายุสามสิบ
Worst case scenario, you miss out on a few rounds of canasta.
หรือแก่ กว่าเชิญหัวเราะได้เลย อย่างแย่ที่สุดก็แค่พลาดไปเล่นไพ่
Plus, you forwarded the cause of science by three centuries.
คานิสตา สองสามรอบ เท่านั้น
Punch those numbers into my calculator, it makes a happy face.
อืม ประมาณว่ายังไงเราก็ <laughs> แก่ตายก่อนนะครับ <laughs> ไปลงข้างล่างดีกว่า ปึ๊บ แร่ใยหินโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ ข้ามดีๆล่ะอย่าตกน้ำ เออ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตรงนี้อันตรายเหรอ ไม่กลัวครับ <laughs> จิ้ว เอ่อ เราจะไปไหนกันเนี่ย ข้างบนเป็นทางออกเหรอ จะขึ้นไปยังไงเนี่ย หืม ไหนลองขึ้นไปสำรวจจากตรงนู้นก่อน โอ้โห ไม่มีอะไรเลย มองข้างบนก็ไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วเราจะไปตรงนู้นเหรอ ก็ไม่ใช่ ขึ้นข้างบนก็ไม่ได้ มันสุดยอดก็ตรงเนี้ย ไปไหนวะ เฮ้ย ข้างบนนั้นเหรอ โอเค โอ้โห มีจุดด้านบนนะครับ ไปลองขึ้นไปดู สูงมาก โอ้โห กว่าจะมองเห็น อ้าว ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อ เข้าไปตรงนั้นได้ โอเค เรามายิงตรงนี้ แล้วก็เข้ามาด้านในกัน อ่า ผมชอบสไตล์ของคุณจัง คุณสร้างกฎขึ้นมาเอง เหมือนกับที่ผมทำเลย เจ้าคนนับถั่วบอกฉันว่าฉันจะไล่คนออก เพียงเพราะว่าเขานั่งรถเข็นไม่ได้ แต่ก็ทำไปแล้ว ทางลาดอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ย เจลยืดหยุ่นนะครับ โอ้โห ถ้าโดนเราต้องตายแน่เลยใช่ไหม อ้าว ไปไหนวะ โอเคครับ เราจะเอามันมาใช้งานนะครับ ยิงตรงนี้ อุ้ย แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้เลย อันตรายเกินไป อ๋อ นี่ไง ตึง เอามันมาใช้เป็นแท่นกระโดดได้ด้วย เอิ่ม คราวนี้แหละของยาก โอ้โห ยิงตรงนี้แล้วก็ให้มันออกมาตรงนี้ด้วย โอเคครับ ปึ๊บ เรียบร้อยให้มันเลอะตรงนั้น จริงๆเอาให้มันเลอะทั่วๆเลยก็ได้นะ โอ้ <laughs> ฟิว ขึ้นข้างบน จะเอาให้มันเข้าไปในนั้นยังไงดี ก่อนอื่นเราเอาตรงนี้ก่อน เอาละ เราจะโดดข้ามไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอเค โอเค เข้ามาได้แล้ว นี่ไง แล้วถ้าเรายิงตรง อ๋อ ยิงตรงนั้นไม่ได้ว่ะ เซ็งเลย อ๋อ จิ้ว แล้วเรายิงจากตรงนี้ได้ไหม เป็นไงเอ่ย เดี๋ยวนะ มัน มันลอยไปไหนวะ แน่ อ๋อ โอเค รู้แล้ว คราวนี้เราก็หาทางล่อนมาตรงนี้นะครับ นี่ไง เอาละ ฮึบ โอ้ย เป็นไง กระเด้งอีก เรียบร้อย โคตรฉลาด <laughs> ล้ำเลิศ
That coffee we gave you
เตือนนิดหน่อยนะ กาแฟที่เราให้คุณไปก่อนหน้านี้มีโฟ
neurological
ฟลูออเรสเซนต์แคลเซียมผสมอยู่เพื่อที่เราจะสามารถติดตามการทำงานของระบบประสาทในสมองของ
brain. There's a
คุณ
your frontal lobe.
มันมีโอกาสเล็กน้อยที่แคลเซียมจะแข็งตัวแล้วทำให้สมองส่วนหน้ากลายเป็นแก้ว
Visualizing the scenario while under
ยังไงก็ตามคุณไม่ต้องเครียดอะไรหรอก ผมพูดจริงนะ
triggers the reaction.
การจำลองสถานการณ์นี่ไม่ต้องเครียดเหรอ จะบ้าเหรอ สมองกลายเป็นแก้ว เป็นใครก็เครียดป่าวะ ไอ้บ้าเอ้ย ไป ไปห้องถัดไปดีกว่านะครับ เมื่อไหร่การทดสอบมันจะสิ้นสุดลงก็ไม่รู้นะครับ แหม มีแต่อะไรแปลกๆใหม่ๆมากขึ้น
Now, if you're part of Control Group Kepler seven, we implanted a tiny microchip about the size of a postcard into your skull.
ตอนนี้ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มควบคุม Kepler เซเว่นเราได้ฝังไมโครชิป ขนาดเท่าโปสการ์ดลงใน กระดูกของคุณ
Most likely you've forgotten it's even there.
คาดว่าคุณคงลืมไป แล้ว
But if it starts vibrating and beeping during the next
แต่ถ้ามัน เริ่มสั่นและ ส่งเสียงบีบในขณะที่
let us know,
อะไรเนี่ย ระหว่างการทดสอบ
because that means it's about to hit five hundred degrees, so we're gonna need to go ahead and get that out of you pretty fast.
แจ้งให้เราทราบด้วย หมายความ ว่ามันกำลังจะแตะอุณหภูมิ ห้าร้อยองศา เราต้องไปเอาหามันออกอย่างเร่งด่วน อุ๊ย จะ จะละลายแน่เลย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เอ่อ ยังไงเนี่ย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โดนได้ป่ะ นี่เป็นน้ำเหรอ อ๋อ เป็นน้ำนะครับ ไหนลองยิงตรงนี้สิ แล้วลองยิงตรงนั้น ฮึบ อ๋อ มันโดนน้ำล้างทิ้งหมดเลย งั้นเรายิงตรงนี้ล่ะ โอเค ได้เว้ย ยิงตรงนี้ก็แปะตรงนี้ มา โอเค ยิงตรงเนี้ย ปึ๊บ <laughs> เลอะไปหมดเลย ตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่า <laughs> ให้ทำอะไรกับไอ้ตรงนี้นะครับ แม่งมีปุ่มอยู่ตรงนี้ ไอ้เราก็มองไม่เห็นตั้งนาน นี่ไง กดปุ๊บ เรียบร้อยครับ น้ำมันจะหายไป เราก็สามารถไปได้อย่างชิวๆนะครับ เรียบร้อยไม่ยากเลยเว้ย จริงๆฉันกำลังจะ
I'm telling them keep your pants on.
บอกว่าพวกเขาใส่กางเกงให้
All right, this next test may involve
อยู่ละ การทดสอบขั้นต่อไปอาจจะ เกี่ยวข้องกับการท่องเวลาดังนั้น
word of advice, if you meet yourself on the testing
คำแนะนำก็คือถ้าคุณไป เจอตัวคุณเองระหว่างการ ทดสอบอย่าสบตานักวิจัยบอกไว้
don't make eye contact.
ไว้ว่านั่นจะเป็นการทำให้เวลานั้นถูกลบออกไปทั้งหมด
That boy tell her to wipe out
ทั้งอนาคตและอดีตเลย
forward and do both of yourselves a favor and just let that handsome devil go about his
ดังนั้นก็ ช่วยเหลือตัวคุณแล้วก็ปล่อยให้ เจ้าสุดหล่อสุดสวยนั่นทำเรื่องของเขาไปนะ อู้จะเจอตัวเราในอดีตด้วยเหรอ ห้ามห้ามเราไปยุ่งกับอ่าตัวเราที่เป็นที่เราจะเห็นนะครับ โอ้ย อันนี้เราเอาไงวะเนี่ย ต้องไปทางไหน ขึ้นข้างบนเหรอ แสดงว่าต้องเด้งไปเด้งมานะครับ ชึบ อ่า ดึงดึงดึง โอเค ยิงตรงนี้เลยแล้วกัน แปะแปะแปะ แล้วนี่ล่ะ ไปไหนนะ โอ้ ยิงลงไปหมดเลย เฮ้ย อย่างนี้แล้วกัน ฮึบ ต้องอย่างนี้ก่อนนะครับ ฮึบ เอาละ ฮึบ โอ้โห เด้งไม่ถึงว่ะ อย่างนี้ก่อนนะ ไม่ใช่เด็ก อย่างนี้ก่อน ฮึบ แล้วค่อยอย่างนี้ เออ ยังไงดีวะ ต้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ มา ลองดูสิ นี่แน่ ก็โดนที่เดิมนี่หว่า <laughs> อืม กระโดดไปได้เลย ไม่ได้เว้ย อ๋อ รู้แล้ว อย่างนี้แล้วกัน ฮึบ มาแล้ว สูงมากครับ นี่ไง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไปละ ฮึบ โอเค เด้ง เรียบร้อย เราจะเจอตัวเราในอดีตหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เจลเด้งดึง <laughs> มาแล้ว นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย อยู่ โอ้ ห้ามผลัก ตก อะไร ไซแอน เฮ้ย มีจุดวาร์ปตรงนี้ด้วยเว้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เพียบเลยนะครับ จุด จุด ไอจุดเชื่อมต่อ ไป ลองไปทางนี้ก่อน ฟึบ ต่อไปก็ ตรงนี้ยิงได้อีกแล้ว ให้เราข้ามไปนู่นเหรอ เดี๋ยวนะ ไปไหนกันแน่เนี่ย หรือว่าตรงนู้น อุ้ย โคตรงงกับมิติเลย เดี๋ยวขึ้นไปก่อน กำลังสับสน <laughs> ไม่รู้ว่าให้ไปไหนต่อ อืม น่าจะเป็นตรงนั้นแหละ โอเคครับ แล้วเราก็ยิงตรงนี้เลย เฮ้ย ฟืบ ไปแล้วครับ แล้วไงต่อวะ ไม่มีทางไปต่อนี่ จะบ้าเหรอ ให้ไปไหนเนี่ย ข้างบนมีทางไหม บันไดเนี่ยนั่นแน่เลยเนี่ย โอเค ตุบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลอง กลับไปที่เดิมก่อน เอาแล้วนะ จะไปข้างบนนั้นยังไงดีเนี่ย กระโดดธรรมดามันต้องไม่ถึงแน่เลยอะ <laughs> สงสัยมันต้องให้ใช้แบบพวกเจลอะไรเงี้ย นี่ไงมันแบบว่า หรือว่าเรายิงเจลไปได้วะ เอ้ย นี่มันห้องที่เรานี่ไงใช่ไหม เนี่ยครับ เนี่ยดูนะ เฮ้ย ไปไหนวะ เดี๋ยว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 โอ้โห แน่ โอ้โห ทะลุไปเลย ลงน้ำได้ด้วยเว้ย ไหนไหนไหนลองเล่นหน่อยลองเล่น อืม มาแล้ว โอ้โห เป็นไง ใช้เจลได้ด้วย ยิงแม่งตรงเนี้ย เอาเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ไปโผล่ตรงนู้นเลย นี่นี่นี่ลองยิงตรงนี้ดิ อ่า ขึ้นได้แล้วมั้งเนี่ย จะขึ้นยังไงวะแป๊บนึง อ๋อ นี่ไง ลองลองอย่างนี้ดูนะครับ โอเค เฮ้ย เอาละเว้ย เออ เอ้ย แม่ง โอ้โห โคตรนานอ่ะ อ้าว อ๋อ ยัง ยังต้องขึ้นไปทางนี้ต่อใช่ไหม ฮึบ
If you're hearing this, it
ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ หมายความว่าคุณใช้เวลาในการเดินทาง เป็นเวลานาน พวกนักวิจัยบอกว่านั่นอาจเป็นการตอบสนองต่อความกลัว
I'm no psychiatrist, but coming
ผมไม่ใช่จิตแพทย์นะ แต่ที่คำพูดที่มาจากผู้อะไรผู้ทรงภูมิที่ไม่รู้จักความระทึกตื่นเต้น แอบย่องไปปลดเอาบาร์สีชมพูของเขาออก อะไรของมันวะเนี่ย พวกเขาไม่ได้บินขึ้นอวกาศยกพลขึ้นชายหาด หรือเอาทองกลับมาหรอกนะ ไม่ใช่เลย พวกเราต่างหาก มีแต่แกกับฉันเท่านั้นที่ต่อสู้กับโลกทั้งใบไอ้หนู โอ้โห บททดสอบอะไรอีกวะเนี่ย มีลิฟต์ด้วย ทางออกนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มีระยะเวลาตรงนี้ด้วยแสดงว่าต้องใช้ใช่ไหม อะไรเนี่ย มีน้ำออกมาด้วย <laughs> ปึ๊บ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  มา นี่ครับ ละเลง ละเลงให้ทั่วเลย อุ้ย อะไรอะ เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ทำไมลูกบาศก์มันเด้งได้ขนาดนี้วะ โอ้โห มันเคลือบ มันถูกเคลือบด้วยนั่น เคลือบด้วยสารกระเด้ง โอ้โห โอ้โห มานี่เลย ต้องเอาไปล้างน้ำแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มีการถูกเคลือบด้วยสารกระเด้งนะครับ มา อ่า สะอาดเอี่ยมอ่อง เอ้า ปะโท เอาใหม่ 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 โอเค ต้องระวังครับ อย่าให้มันโดน เอาละ วาง ลิฟต์ก็ตกลงมา จะขึ้นยังไงล่ะนี่ ก็ไม่น่ายาก เออ นี่ไง แค่นี้ก็เด้งขึ้นมาได้แล้ว ต่อไปก็นี่ครับ ให้น้ำมันไปโดนได้ไหม มันไม่ยอมโดนว่ะ ทำไงดีวะ <coughs> โอเค ปึ๊บ อ่า ลองโดดมาตรงนี้ โอ้ย แห้งดูดิ เฮ้ย มัน มันโดนแล้ว มันโดนแล้ว เอ้า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห พี่เลนมาก นี่คืออะไร ปึ๊บ หืม ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่เฉยๆสิแก อื้อ เฮ้ย เหนื่อยกับมัน ล้างเรียบร้อย ก็วางตรงนี้เลยนะครับ โอเค เฮ้ย อย่าพึ่ง ใจเย็น มา กระเด้ง ปึ๊บ ไม่ใช่ดิ นี่ไง แล้วก็ยิงตรงนี้ เอาละ โอ้โหย ขึ้นได้ครับ ฉลาดแล้ว
Isn't about why.
วิทยาศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำไม มันเกี่ยวกับว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ ทำไม ทำไมวิทยาศาสตร์ของเราอันตรายมากขนาดนั้นล่ะ ทำไมคุณไม่ลองไปแต่งงานกับนักวิทยาศาสตร์ที่ปลอดภัยถ้าคุณชอบมันมากล่ะ
On the way out,
จริง
you are fired. Not you test subject.
ๆโอ้โหอ่านไม่ทัน ไม่ใช่คุณ ผู้รับการทดสอบคุณอะทำดีแล้ว ใช่ คุณนั่นแหละ
Out the front
กล่องของของคุณ
car.
ออกทางประตูหน้าที่จอดรถ รถยนต์ลาก่อน พูดอะไรของมันวะ ไปกันต่อนะครับ โคตรเหนื่อยเลย part นี้ สมองแบบปวดร้าว <laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ Portal โอเค เรากลับขึ้นมาตรงชั้นด้านบนเรียบร้อยนะครับ
Congratulations!
ขอแสดงความยินดีด้วยความจริง
Standing here listening to me means you've made a glorious contribution to
ง่ายๆก็คือ คุณได้มายืนฟังผมตรงนี้หมายความว่าคุณได้เอื้อประโยชน์อัน ทรงเกียรติ
Founder and C E O of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests.
ในฐานะผู้ก่อตั้ง และผู้บริหารของ Aperture Science ผม ขอขอบคุณในการ ที่มีส่วนร่วมของคุณ และหวังว่าสามารถไว้ วางใจคุณได้นะ
Leave this stuff in the wild until it's good and
ในการทดสอบต่อ ไป เราจะไม่ปล่อยสิ่งนี้ออกไปจนกว่ามันจะดี
ready, so as
เยี่ยมและพร้อมสุดๆดังนั้นตราบใดที่ร่างกายคุณยังฟิตเต็มที่
physical form, say goodbye, Carolyn.
รถลิมูซีนจะรอรับคุณ พูดสิลาก่อน ลาก่อน แคโรลีน
She is a gem.
หล่อนมีค่ามาก แคโรลีนนี่ใครวะ โอเคครับสำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะแม่งไม่ไหวแล้วจริงๆสมองแบบปวดปวดหัวมาก <laughs> โอเค ยังไงก็ ฝากติดตามตอนหน้าด้วยนะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยก็ได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม โอ้ย